พอเลิกจากงานมาซีเรียสเลยนะ ต้องมีเวลา เงี้ยทำงานแล้ว แล้วจะรู้ว่าเวลามันมีค่า
เอาแล้วเกมในครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้กลับมาเล่นกันต่อเกมระหว่างทางด้านน้องแอนกับ กรุงเก่าครับครึ่งแรกได้กันมาคนละ1ประตูครับเพราะฉะนั้นก็เสมอกันอยู่ที่1-1ครับ ทางด้านน้องแอนเนี่ยมาตามตีเสมอได้ในช่วงนาทีสุดท้ายก่อนจะหมดครึ่งเวลาถือว่าครึ่งหลังเล่นสบายขึ้นครับทั้งสองทีม อ้าวแล้วก๊อฟแหวกมาจังหวะนี้ให้ตรงกลางแม่พยายามจะจ่ายให้อ้นครับไม่ได้ ถึงบอลก่อนครับบอยแล้วถึงมาจังหวะนี้โอ้โห พยายามจะชิงเล่นก่อนครับบอยแต่ว่าจังหวะสุดท้ายกรรมการให้เป็นกรุงเก่าได้ทุ่มครับแล้วบี ก๊อฟต่อมาตรงกลางเปลี่ยนออกมาซ้ายสุดครับ ค่อยๆเซตขึ้นมากรุงเก่าไม่รีบร้อนครับตอนนี้เอานะชูเดี๋ยวไปเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วครับ ในครึ่งเวลาหลังเนี่ยถอดเอาทางด้านต้าออกไปครับสำหรับกรุงเก่า ก็ตอนนี้เอาอ้นเนี่ยไปยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าครับค้ำเลยครับ แล้วก็ขยับเอาแชมป์เนี่ยมาเล่นเป็นวิงแบ็กด้านขวาครับตำแหน่งก็ถือว่าตามปกติเลยครับในช่วงหลังๆของกรุงเก่าครับ จังหวะนี้เจดยังถึงก่อนครับ ได้อยู่ว่าเจดหลบมาแล้วก็แม่ขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนกลับไปตั้งกันใหม่เก่ง พอออกมาโค้ช เก่ง ทางซ้ายว่างอยู่เปลี่ยนออกมาทางซ้ายสุดครับป้อง บอย ป้อง อย่างเล่นกันที่แคบๆเอาแล้วโยกจังหวะนี้สวยแล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยครับนี่ครับประกบกันไม่ดีเนี่ยกองหลังไปเหม่อมองแต่บอลครับไม่ดูตัวผู้เล่นครับจังหวะนี้ไปปล่อยให้ป้องครับโอ้เปิดมานี่แชมป์ครับเมื่อสักครู่รับผิดชอบอยู่ครับโอ้แล้วเสาสองนี่ก็สกัดกันไม่ได้ครับกองหลังของกรุงเก่าขึ้นนำไปเลยครับ2-1ครับสำหรับน้องแอนก็พลิกกลับมาแซงแล้วตอนนี้จากตามหลังอยู่ครับโอ้ได้2ประตูติดต่อกันครับ จากทศแล้วก็เป็นแซงครับประตูนี้ครับชาร์จเข้าไปที่เสาสองครับขึ้นนำเป็น2-0 2-1ครับพลิกขึ้นมาแล้วครับ โอ้โหตามหลังไปก่อนครับน้องแอนก็อย่างที่บอกครับเกมนี้ถือว่าสำคัญครับสำหรับทั้งสองทีมในดิวิชั่น2เนี่ย ก็สองทีมนี้ก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่ครับเพราะฉะนั้น มีผลจริงๆครับกับตารางคะแนนครับ แม้จะเป็นช่วงเริ่มฤดูกาลก็จริงแต่ว่านี่ครับบทสุดท้ายเนี่ยเจอกันแค่รอบเดียวเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นไม่มีโอกาสแก้ตัวครับ เก๋ง โอ้จ่ายไม่ดีครับอ้าวแล้วชูจังหวะนี้จับบอลแรกไม่ดีแล้วก็บอลสุดท้าย ออกหลังไปก่อนแล้วครับ จังหวะนี้ให้เป็นเตะมุมกับทางด้านน้องแอนครับคอร์เนอร์คิกทางด้านซ้ายครับจะได้ เปิดเข้ามาลุ้นบ้างครับสำหรับน้องแอนครับคอร์เนอร์เปิดไปเสาสองเอาแล้วเจ็ดโอ้โหตีลังกายิงลูกนี้ เหมือนจะล้มตัววอลเล่ครับโอ้โหนี่มีทีเด็ดตลอดครับลูกกลางอากาศครับเจดในช่วงหลังๆ พุ่งไกลอีกทีครับแชมป์หม่งทิ้งได้แถวสอง กรุงเก่าดีขึ้นมาทางซ้ายก๊อฟ มาโยกหลบโดนสองมายังมาได้ด้วยครับกรุงเก่ามีพื้นที่เยอะเลยครับตอนนี้ยิงไกลแล้วโอ้โหอ้นพยายามจะไปเปลี่ยนทางบอลครับลูกนี้ บอลค่อยๆเขี่ยเสาสองออกไปครับโอ้น่าเสียดายตรงนี้น่าจะเป็นประตูตีเสมอเหลือเกินครับสำหรับกรุงเก่า ยังเป็น1-2เหมือนเดิมครับกรุงเก่าตามหลังอยู่ลูกเดียวครับ สี ลูกเกมกรุงเก่าไม่ได้เป็นรองเลยครับถ้ามองจากมุมนี้ครับ โอ้ ทางขวาว่างอยู่เปลี่ยนมาขวาสุดครับ สี แถมไม่จังหวะที่หลอกสวยครับ เอ้าแล้วไปแตะเข้าทางลูกนี้สะกิดจากด้านหลังกรรมการไม่ว่าอะไรเจดเบิ้ลมาเอาแล้วจะสวนกลับสามติดเครื่องแล้วทางซ้ายครับโต้ขึ้นมาจังหวะนี้หลบสวยแล้ว แบ็คครับโอ้โหนี่ครับลงไป ล้มตัวแล้วลูกนี้ปิดมุมนี่อยู่เลยครับ โอ้ไม่อย่างนั้นเนี่ยเสาไกลเนี่ยบอยรออยู่แล้วครับเมื่อสักครู่ ชกทิ้งอ้าวเราเรียบร้อยเลยครับ ยังไงไม่ให้ครับผู้ตัดสินไปชาร์จผู้รักษาประตูก่อนครับ โอ้โหนี่จังหวะเทคขึ้นมาเนี่ยไปชนกับผู้รักษาประตูนิดหนึ่งครับไม่ได้ครับผู้ตัดสินนี่ครับส่งสัญญาณว่าเป็น ชาร์จ ประตูครับนี่ครับ1-2เหมือนเดิมครับไม่ได้ครับจังหวะนี้ ต้องมาเล่นกันใหม่ครับ ในกรอบตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นรองอยู่แล้วโดยตำแหน่งครับผู้เล่นกับผู้รักษาประตูเนี่ยผู้ตัดสินส่วนใหญ่ก็จะเห็นได้ว่า จะปกป้องผู้รักษาประตูก่อนครับทั้งอ้าวโอ้โหแล้วจังหวะนี้แม่ยกขาดักครับ ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันครับก็เนี่ยทั้งสองทีมอย่างที่บอกครับรู้จักกันมาอย่างดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เนี่ยรู้จักให้อภัยกันครับ ฟรีคิกจังหวะนี้สำคัญทีเดียวครับสำหรับกรุงเก่าต้องป้องกันให้ได้ก่อนครับตามหลังแค่ลูกเดียวยังพอกลับมาได้ถ้า 2-0 ถ้า2ลูกเนี่ยงานหนักทีเดียวครับ ฟรีคิกจังหวะนี้ เจดกับบอยอยู่ที่บอล เอ้าแล้วโอ้โหนี่เล่นกันยังไงครับแม่ ไม่ได้นัดกันหรือเปล่าครับโอ้โหเจ็บแล้วโอ้เจ็บหรือเปล่าครับโดนเหมือน เมื่อสักครู่เนี่ยเหมือนจะโดนแขนเนี่ยพลาดไปนิดหนึ่งครับจังหวะไปบังบอล ก็ไม่ได้ตั้งใจครับผู้เล่นของกรุงเก่า พยายามจะไปบังที่บอลแต่ว่าแขนเนี่ยกลางไปนิดหนึ่งแล้วไปโดนหน้าครับเจ็บ ตอนเล่นต่อมาครับจังหวะนี้โอ้กอล์ฟดักบอลได้สวยมากครับอ้น ดึงจังหวะหลอกแล้วให้ออกมาทางซ้ายกอล์ฟรอเพื่อเติมจังหวะนี้ดูว่าโดนดักอยู่ตามที่บอลครับทศให้มาเจดพลิกหลบแล้วไหลมาทางขวาทศติดเครื่องลูกนี้ไม่ออกด้วยครับแต่กลับมาตรงกลางมีเพื่อนเราอยู่บอย ชิปแล้วแซงโอ้โหสองจิตสองใจครับมา นี่จะแตะยิงเลยหรือว่าจะไปพักบอลลงมาก่อนนี่พอไปสองจิตสองใจแบบนี้ก็กลายเป็นลังเลไปเองครับแซมทำบอลหลุดออกหลังไม่เฉยเลยครับ มีโอกาสแล้วน่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับเมื่อสักครู่ ไปตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับกรุงเก่าแบ็คโดนยาวอีกแล้ว บี กระโดดมาแชมป์ พลิกลูกนี้ โดนลุมอยู่สองยังคายบอลกลับมาบีเปลี่ยนแกนมาลูกนี้ถึงด้วยครับอ้นแม่ ลงมาเก็บบอลได้ครับกรุงเก่ายิงไกลก็ไม่ตรงกรอบครับจังหวะสุดท้าย แล้วด้านข้างสนามเหมือนจะมีการขยับครับสำหรับน้องแอนครับถอดเอาทศออกแล้วส่งปุ้ยลงไปครับ ปุ้ยเนี่ยจริงๆมีอาการบาดเจ็บอยู่ครับแต่ว่า นี่ครับฝืนลงมาเล่นอีกแล้วครับก็ต้องระวังครับแล้วจังหวะนี้แม่ไปขัดขากันนิดนึงครับ ถึงบอลช้ากว่านิดนึงครับอ้นก็นี่ครับจังหวะกระทบกระทั่งกันครับก็โดนจับไม้จับมือครับ เจ๋งเปลี่ยนออกมาทางขวา โอ้โหยิงไกลเลยครับปุ้ย เปลี่ยนแกนข้ามฟ้าออกมาทางซ้ายครับกรุงเก่า นาชูแชมป์ จ่ายทะลุช่องมาโอนพักให้เพื่อนแล้วก๊อฟกระโดดอีกทีหนึ่ง ยังไม่ไปไหนครับดูว่าบอลขุกขิกกันอยู่ทางซ้ายครับเราให้มาวันนี้บียิงด้วยซ้ายปัดทิ้งแล้วลูกนี้ ไม่ทันบอลออกหลังไปก่อนครับ แต่ก็ยังเป็นลูกเตะมุมของกรุงเก่าแล้วผู้รักษาประตูมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าครับ บีโอ้โยนกลับมาตั้งกันใหม่ครับที่บูสาประตูเลยครับแบ็ค เซตเอาแบบชัวร์ๆเลยครับกรุงเก่านี่ครับเล่นอย่างรัดกุมครับตอนนี้ แม้ว่าสกอร์พวกเขาจะตามหลังอยู่ลูกหนึ่งก็จริงครับแต่ว่าก็ค่อยๆเดินเกมอย่างใจเย็นครับ โอ้โหแล้วยิงลูกนี้อ้นแม่น่าเสียดายครับเหลี่ยมนี้มันบังคับยิงเท้าขวาครับ โอ้ถ้าเป็นเท้าซ้ายเมื่อสักครู่เนี่ยน่าจะเสร็จแล้วมาดูครับยิงจังหวะนี้แล้วกลายเป็นโดนไม่ดีครับ แล้วจะมีการขยับอีกคนครับด้านข้างสนาม พระชู จ่ายทะลุช่องขึ้นมาตรงกลาง ยังได้อยู่ครับพี่ตุ๊ก อ้นเนี่ยจับขวาแล้วยิงซ้ายลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับ ยังคงได้เป็นลูกทุ่มในด้านซ้ายครับสำหรับกรุงเก่าเล่นเร็วเลยครับตอนนี้ ยิงแล้วโอ้โหนี่ครับมีบินเซฟสวยๆเหมือนกันครับสำหรับผู้รักษาประตูของน้องแอน วนหลบอยู่ครับกรุงเก่าบอลกลับมาตั้งที่บีครับ ข้างหลังมีเพื่อนประคองให้อยู่ครับนะชู มองเข้าไปข้างในให้ออกมาทางขวาแชมป์ยิงใช้ก้อยลูกทีปัดทิ้งอีกแล้วครับ โอ้โหนี่ยังได้จบไปว่าอ้าวแล้วแซมไปรอบอลจังหวะนี้เอาปุ้ยขึ้นมาหลุดทางซ้าย จับแล้วโอ้โหแบ็คเอ้าแซมได้ทีหนึ่งหลบเข้าขวา มีหรือเปล่าทางขวามาช่วยได้ครับมาดูครับพี่ตุ๊ก มาชูข้างในข้างหน้ามีเพื่อนรออยู่ให้ออกมาสั้นๆดีดลูกนี้อ้นทันหรือเปล่าไม่ทันครับมาจ่ายบอลพยายามจะจ่ายตัดหลังครับแต่ว่าจะจ่ายแรงเกินไปครับ เล่นเร็วเลยครับ ป้อง ขอมาเจด เปลี่ยนข้ามฟากออกมาขวาสุดครับบอลมาตั้งกันใหม่ที่ปุ้ย ซ้ายไม่ถึงจังหวะนี้โอ้โหนี่นิดเดียวถ้าถึงเนี่ยมีโอกาสได้ยิงเลยครับเจด ก็ไอเดียดีครับจังหวะโยนเปลี่ยนกลางซ้ายไปขวาขวามาซ้ายครับนี่ อย่างกับเงื่อนพิรอดเลย แชมป์มองไกล ถือว่าวันนี้แชมป์ก็จังหวะง้างเท้ายิงจากแถวสองในจุดเด่นยังทำอะไรไม่ได้ครับ โอกาสยิงน้อยเหลือเกินครับให้ออกมาซ้ายบอย ล้มไปจังหวะนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรให้เล่นได้เปรียบมาน้องแอนแต่ว่าจังหวะสุดท้ายนาชูไปบังแล้วคืนผู้รักษาประตูแบ็ค แก้ไขกันสวยจังหวะนี้นิ่งครับใจเย็นแล้วให้มาที่แชมป์เปลี่ยนกลางข้ามไปซ้ายสุดเล่นกันเต็มพื้นที่ครับกรุงเก่าบอลอยู่ที่พี่ตุ๊กหลบได้แล้วเข้าขวายิงลูกนี้ไม่ผ่านกองหลังครับ จังหวะสองนาชูบังอยู่ แชมป์ ไปแย่งบอลกลับมาเปลี่ยนแกนสวยมากครับทางซ้ายมีพื้นที่เยอะครับบี ต้องเร็วกว่านี้ครับจังหวะแบบนี้ เอ้าแล้วโอ้โหบีมาไม่ตรงจังหวะครับแม่พยายามจะบอกผู้ตัดสินว่าเป็นลูกฟาวหรือเปล่าไม่ได้ครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร ตอนนี้ต้องนิ่งแล้วครับน้องแอนครับแม่โดนกดดันหนักครับตอนนี้ขึ้นมาทางซ้ายพี่ตุ๊ก ล็อกเข้าขวาอีกทีตรงกลางบีแตะอยู่แม่ยังหาจังหวะยิงไม่ได้ให้มานัททีทางขวา จ่ายไม่ผ่านครับ ไปลูกทุ่มครับทางด้านขวาของกรุงเก่า แชมเปี้ยน บางอยู่ลูกนี้แล้วโอ้โหยิงยัดไม่ตรงกรอบครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับต้องให้สัญญาณผู้ตัดสินก่อนครับ ตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับน้องแอน บอยกระโดดต่อตรงกลางตีหรือเปล่าเอาปั๊มบอลจังหวะสุดท้ายแซมไปเก็บได้หรือเปล่าจังหวะนี้ หักกลับมาเจดแล้วหลบเข้าซ้ายทีหนึ่งโล่งๆยิงไม่ผ่านโอ้โหเซฟจากเส้นครับเป็นบีจังหวะนี้ยังไม่พ้นอันตรายเสาสองไม่มีแล้วเป็นกรุงเก่าจะสวนกลับขึ้นมาเขาไปแข่งกับบอลอยู่ที่อ้นตัดเข้าในสวยแล้วดูเขาคนเดียวปั๊มที่บอลกรรมการไม่ว่าอะไร ให้ไปลูกได้เปรียบมาทางซ้ายสุดบอยขวามีเพื่อนรออยู่จ่ายไม่ผ่านจังหวะแรก อีกทีหนึ่งไม่ได้ครับโอ้โห บุกชุดนี้โอ้โหได้น้ำได้เนื้อจริงๆครับ เกือบจะอยู่เกือบจะไปครับทั้งสองทีมดูว่าเปิดหน้าแรกกันแบบนี้เกมสนุกครับให้มาสุดเส้น ไม่ผ่านครับยังเป็นเตะมุมของน้องแอนทางด้านขวาเหลือเวลาประมาณ5 นาทีเสร็จๆครับเกมในครึ่งหลัง เอาแบ็คปัดทิ้งออกมาได้ครับแถวสองอ้น แต่ไม่ดีแล้วดูว่าตอนนี้เจดไปเก็บบอลกลับมาบังอยู่โดนลุมสองคืนกลับมาป้อง ล็อกหลบสวยครับต้องมีเพื่อนประคองแล้วตอนนี้ให้มาเจดป้อง ให้มาตรงกลางเก๋งบอยซ้ายสุดอาร์ขึ้นมาป้องเติมขึ้นมาช่วยครับ บอยอีกทีหนึ่งต้องมีเพื่อนมาเอาบอลตรงกลางแล้วตัดสินใจยิงโอ้โห นี่ลักไก่ยิงไก่เลยปั่นให้มันเข้าสามเหลี่ยมเสาสองครับแม่บอยไอเดียดีเหลือเกินครับ โอ้แต่บอลไปชนคานครับแล้วดูจังหวะโต้ขึ้นมาจังหวะนี้ตัดเข้าในบอยคนเดียวเตอสามคนให้มาที่ปุ้ยยิงโอ้โห ใจเย็นๆครับปุ้ยใจเย็นๆบีใจเย็นๆเลยครับดูเพื่อนเลยครับ ใจเย็นๆครับคนกันเองครับ
ไม่เอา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 
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆดูเพื่อนก่อนเลยครับใจเย็นๆดูจังหวะนี้ จังหวะยิงมาเหมือนกับ ต้องบอกว่าสักครู่อาจจะช้าไปหน่อยครับไปมุมทางด้านขวาน้องแอนต้องเล่นอยู่ในเกมก็มีสมาธิกับตัวเองมงทิ้งกันมาได้แถวสองไม่มีใครครับบอลหลุดออกข้างทางด้านขวา ยังไปลูกทุ่มทางด้านขวาของน้องแอนปุ้ยจะขยับทุ่มไกลครับ บอย ปั๊มบอลกันอยู่ เราจังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์ครับแชมป์ใจเย็นๆครับดูเพื่อนนิดนึงครับ
ขอโทษด้วยไม่เอาเรื่องนี้ไม่เอา
เราเล่นกันอยู่ในเกมครับฟุตบอลเนี่ยก็มีน้ำจิตน้ำใจให้กันครับในสนาม
ไม่เอาไปยืนไปยืน แชมป์ขึ้นไปหมียืนมา ไม่เอาโทษด้วยโทษด้วย
ดูเพื่อนนิดนึงครับเดี๋ยวเอาน้ำไปเพื่อนได้ครับข้างสนาม แล้วก็จะเปลี่ยนตัวปุ้ยออกเอาทดลงมาเลยครับสำหรับน้องแอนนี่ให้สัญญาณผู้ตัดสินแล้วครับ เอาแล้วฟรีคิกจังหวะนี้บอยยิงไกลบอลเอ้าแล้วแม่นิดเดียวครับบอลฉลับครับ โอ้โห เกือบเหมือนกันครับสำหรับกรุงเก่า ไปมุมครับทางด้านขวา เอ้าล็อกได้หรือเปล่าจังหวะสุดท้ายกรรมการให้ฟาวล์ครับจังหวะนี้โดนสะกิดนิดนึงครับแชมป์ต้องระวังครับ ก่อนหน้านี้ไปทำฟาวล์บ่อยๆเนี่ยไม่ดีครับ เป็นเตะฟรีคิกครับจังหวะนี้ตั้งเตะครับทางด้านขวาครับมุมอาจจะน้อยครับแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูครับน่าจะมีลูกสูตรครับแบบนี้ ถ้ายิงเข้าไปดื้อๆเนี่ยอาจจะไม่ผ่านกำแพงด้วยซ้ำครับ มายัดมาไม่ดีจังหวะสุดท้ายก็ปล่อยออกข้างเอาไปลูกทุ่มครับ จังหวะนี้ล้มง่ายไปหน่อยครับเจด โอ้โหเรา จังหวะนี้เล่นเกมเร็วมาครับน้องแอนโทษให้ออกมาซ้ายบอยคนเดียวยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับ ตั้ง งด้วยขวาเต็มๆครับลูกนี้ไม่เหลือ3-1ครับตอนนี้แม่ โอ้มาได้ประตูถือว่าตอนนี้หนีห่างเป็น2ลูกครับสำหรับน้องแอนครับโอ้แล้วเป็นบอยครับ โอ้ยิงลูกนี้ครับเน้นเลยครับบอยครับให้มันเข้ากรอบแล้วบอลเลี่ยลูกนี้แม่ผู้รักษาประตูปัดได้แต่ปัดไม่ออกแล้วครับ อ้นยิงไกลมาก็ไม่ตรงกรอบครับ โอ้จังหวะเมื่อสักครู่ดันกันขึ้นไปสูงครับกรุงเก่าโดยการที่ต้องบอกว่าเมื่อสักครู่เล่นเกม counter attack อยู่ครับ แล้วก็ลงกันไม่ทันครับโดนสวนกลับมาเสร็จเลยครับแม่ แชมป์ อ้นแต่ต่อมาบีเข้าซ้ายลูกนี้เพื่อนวิ่งให้อยู่ทางซ้ายมี2คน ยิงไกลต้าก็ไม่ตรงต่ออีกครับแม่ เนี่ยวันนี้ทางด้านกรุงเก่าเนี่ยอาวุธเด็ดเนี่ยวิงแบ็กซ้ายและขวาเนี่ยต้ากับแชมป์นะถือว่า โอ้บทบาทกับเกมค่อนข้างจะน้อยครับ ดักได้อาจะสวนกลับขึ้นมาทีกรุงเก่า ยัดโอ้โหไม่ตรงต่อครับแล้วก็เบาเกินไปดักกลับมาได้น้องแอนบอยแต่ต่อมาที่ป้องเปิดลูกนี้ไม่ผ่าน แหมจะไปล็อกกลับมาก็ไม่ได้ แล้วก็จะมีการทดเวลาบาดเจ็บออกไป2นาทีสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับเนื่องจากมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ครับสำหรับครึ่งหลังครับโอ้โหเจดูว่าบอลหลบลูกนี้ว่า2คนเอาบอลจากเท้าไม่ได้ครับ โอ้เกือบจะไปได้เหมือนกันนี่จังหวะผิวหลบของเจเนี่ยหลายครั้งก็ทำได้ดีครับ เป็นตั้งแต่จากปากประตูเท่านั้นครับสำหรับกรุงเก่า แชมป์ ให้ออกมาทางขวาบี จังหวะนี้ง่ายเกินไปครับ แซม ยิงไกลโอ้โหแม่ทิดเดียวจังหวะนี้ได้ลุ้นครับน้องแอนอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับสำหรับครึ่งเวลาหลังทด2นาทีย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้เราขึ้นมาทางซ้ายจังหวะนี้ยิงโอ้โหไม่ได้ครับ กรุงเก่าวันนี้โอกาสมีเยอะแล้วก็ดูจังหวะสุดท้ายไม่ตรงกรอบอีกครับ แชมป์ถึงก่อนครับต้น ลงมาล้วงบอลจังหวะนี้ให้ออกมาทางขวาบี แชมป์ เช็คชิปไม่ผ่านยังได้อยู่แชมป์กลับไปตั้งกันใหม่ที่ผู้สาประตูแบ็ค
ขยับมาลูกไม่ได้สนุกไม่ได้สนุก
โอนเอาจังหวะนี้แม่จ่ายบอลง่ายเกินไปเอาแล้วดักกลับมา ต้าให้มาซ้ายพี่ตุ๊ก ยัดต้าโอ้โหก็ยังไม่ผ่านอีกแล้ววันนี้ นี่นะจังหวะสุดท้ายครับมีปัญหากันอยู่ครับสำหรับกรุงเก่า โอ้แล้วโต้ขึ้นมาทางขวาจังหวะนี้ให้เสาสองเอ้าแล้วมา
จ่าไม่สับซ้ายล่ะ จ่าหมดแรงไง ข้ามไปทางซ้ายสับไปเลย มา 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 พามา
ยังมงได้ครับบอลอยู่ที่เจดครับแล้วจะสวนกลับขึ้นมาน้องแอนโดนดักอยู่
เห็นไหมไอ้แจต้องหลอก ไอ้เจจะออกไอ้เจจะออก
เอ้าแล้วไม่ดีตอนนี้โดนโต้กลับมา ต้าอ้นเดียวเดียวยิงไม่เหลือครับ ไล่มาเป็น2-3ครับ ไม่ได้
เฮ้ยมันเสียวจริงหรือเปล่า
แต่เอาตอนนี้ไล่มาเป็น3-2ครับกรุงเก่ามีเวลาอยู่ครับ แม้จะไม่เยอะก็จริงแต่ดูครับเจดให้ออกมาทางซ้ายบอยเอาเป็นแชมป์ครับตอนนี้ ยังได้อยู่แล้วหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหหมดไปเรียบร้อย โอ้ทด2 นาทีแล้วครับหมดเรียบร้อยครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับทั้งกรุงเก่าแล้วก็น้องแอนครับวันนี้ไล่ตีเสมอไม่ทันครับสำหรับกรุงเก่ามาได้ประตูในช่วงท้าย หมดเวลาไปเป็นที่เรียบร้อยครับ
มูรินโญ่ใจเย็นมูรินโญ่
แม่มูรินโญ่ใจเย็นๆครับมูรินโญ่ครับ
งานแรกนี้
โอ้โหมูรินโญ่นี่คุมเชลซีงานแรกนี่เอาสงสัยต้องเป็นเปเยกินี่ครับคุมแมนซิตี้ครับ ไอ้ยังไงต้องขอ